สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาย่างเล่นอีกแล้วจ้าพา พามาย่างเล่นท่าเรือ ปลาจ้า ปลาเต็มเลย ปลาตัวน้อยๆเห็นบ่จ้า มันแดด เต็มเลย ย่างเล่นกันจ้า อากาศดี เรือ ฝรั่งน้อยก็พอ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เอาจักรยานมามื้อนี้เอา <laughs> เอารถแก่รถนี่มาเลยบัดนี้ <laughs> ไปแล้วอันนี้ก็เลย <laughs> จ้าเรือ เรือเรือ ร้านอาหารเขากั้นไว้เขาบ่ให้คนอันนั้นนะจ้ะแต่ว่าไอติมเขาขายให้คน ไปซื้อมานั่งกินได้อยู่แต่ว่าในบริเวณร้านเขาเขาบ่ให้เข้า เพราะว่ามันจะ ใกล้กันเนาะ เขาบ่ให้ใกล้กันเกินสอง เฮ้ย อากาศกำลังดี ตอนนี้ อั่น อยู่เดนมาร์ก มัน อั่น เปิดได้หลายอย่างแล้วจ้า เดี๋ยวนี้ ร้านนวด ร้านตัดผม ร้านเสริมสวยเขาเปิดได้แล้วจ้ะ คนก็เลยหลาย ในเมืองก็เปิดแล้ว ดอกไม้ <laughs> แก่รถ รถหยังเขาเอิ้น รถ รถดัมบ่ รถอิหยัง รถดำดิน ฮะ
Ja, men du kan bare gå fremad, der sker ingenting. Du bare din far.
เอ๊ะ ไอ้ชาลีดิเป็นละ เห็นดอกไม้จ้ะ
Stop, ikke også?
ดอกไม้ ต้นใหญ่ใหญ่
Og fat i ham.
อะ
Stop bare fremad, så du den vej.
ได้ จ้ะ ถ่ายทางนี้ย้อนแสงเลยเป็นมืดมืด มีหม้องนั่ง
Jeg kan bare gå den vej. Nej, det er Nikolaj. Nu skal jeg... Skal jeg tage en?
นี่เรือเก่าบ่รู้ว่าเขา อั่น
Gå længere ud. Ikke gå længere ud.
สงสัยเขาบ่ได้ใช้แล้วมั้ง
Nu går du til. Så går du ind og går igen. Sådan der, ja.
ร้อนร้อน บักหลาน้อยอยู่ในนี้ครับ <laughs> รถประจำตำแหน่ง รถประจำตำแหน่ง ข้างบนนั้นเป็นถนนค่ะ ย่างข้ามทางมาจะไอ้ขึ้นไปย่างไอ้ตรง สะพาน ตรงที่เห็นอยู่ข้างหน้าจ้ะ
Skal du lidt op? Skal du lidt op?
ทางหน้า
Skal du lidt op?
จะข้ามไปทางนู้น เขากำลังอั่นสร้างถนนใหม่จ้ะสร้างทางใหม่
Lidt op til far. Så du ikke brokker dig.
หือ จ้ะ ไอ้เอาพอลูก ไอ้ลีกลีก สร้างทาง Nikolaj skal passe på, passe på det her, ikke? รถไฟจ้ะ จ้ะ
Ja, Nikolaj.
ขึ้นมาละ
Skal jeg også tage den nu? Kan du lige løfte den op til far? Hey, skat.
Jeg skal nok tage det.
Tak.
จ้ะ ขึ้นมาข้างบนละ
Det er Jakob. Det går vi på en bro.
ตรงกันถนนเขาเฮ็ดตรง กลางไอ้ ตรงทางพุ่นเป็นรางรถไฟ อันตรงกลางนี่คือถนนที่เขากำลังสร้างใหม่จ้ะ นะ ย่างมาทางนี้แล้วจ้ะ อพาร์ตเมนต์จ้ะเนาะ robot <laughs> robot ตัดหญ้า ครับ ถอยหน้าถอยหลัง มาแล้วมาแล้ว <laughs> จุดตัดหญ้า <laughs> สวย เดี๋ยว <laughs> ย่านแต่แม่บ่ไปนำนี่ก็ได้ บ้านเพิ่นงามงามจ้ะ แต่หลังงามงาม แต่หลังสวยๆ